พาท่านผู้ชมไปที่เพชรบูรณ์หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณครูท่านหนึ่งค่ะ ตอนนี้เป็นที่ชื่นชมมากเลย จะไปกด ATM อ้าวทำไมมีเงินค้างอยู่แล้ว 5,000 บาทตามหาเจ้าของค่ะ ผู้ใช้ Facebook นะคะ ฟ้าใสจิตใจดีค่ะ โพสต์เรื่องราวบอกว่าพอดีจะกดเงินเวลา 3 โมงเย็นที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์ แต่มาเจอเงินสดที่ใครเนี่ยกดเงินแล้ว แต่ไม่ได้เอาเงินไป ฝากนะคะไว้ที่ 7-Eleven ค่ะ สาขานาเฉลียงคือมีวงจรปิดนะคะ สงสารคนเงินหาย 5,000 บาท คงใช้ได้ทั้งเดือนจ้า ก็เลยมีคนมาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเป็นอย่างมาก เจ้าของ Facebook รายนี้เนี่ยคือคุณเจนจิราโพชัยอายุ 39 ปี เป็นคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านปากตก ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แล้วคุณครูคนนี้เนี่ยมีผลงานชนะการประกวดหลายอย่าง ได้รับทั้งโล่ เหรียญรางวัล แล้วก็ประกาศเกียรติคุณมากมาย เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองเนี่ยรอกดเงินตู้ ATM อยู่ มีคนรออยู่ประมาณ 4 คน มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 50 ปี ผมยาวมัดผม สวมกางเกงขายาวสีกรมท่า
ครับ
แล้วก็สวมเสื้อยีนแขนยาว สีออกฟ้า กดเงินอยู่ก่อนกด 5,000 บาท เงินไม่ยอมออกมา มีการเรียกแม่ค้าขายลอตเตอรี่แถวนั้นมาช่วยดู ต่อมาตู้ ATM เนี่ยคืนบัตร แล้วก็มีข้อความบอกว่างดบริการชั่วคราว ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยเดินกลับไป ผ่านไป 5 นาทีค่ะ ตู้ ATM เนี่ยมันมีเงินไหลออกมาไง คุณครูเห็นพอดีก็เลยถามแม่ค้าลอตเตอรี่ว่า 5,000 บาทเนี่ยเป็นของคุณพี่เมื่อสักครู่หรือเปล่า ก็เลยอยากประกาศตามหาเจ้าของโพสต์ลงใน Facebook นะคะ เงินเนี่ยก็ไปเอาได้ฝากไว้ที่พนักงานเซเว่นค่ะ
อืม
ก็เลยถามแล้วก็ว่าเอ๊ะเงินใครก็เลยคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นของผู้หญิงคนแรกที่ต่อคิวแรกเพราะว่าหลังจากที่บอกเงินไม่ออกเขาก็ไม่รอกันคิวที่2ที่3ก็กระจายหายไปเลยค่ะ
อะไรแล้วเงินไม่ออก
5,000ค่ะ
อ๋อเขาบอกกับแม่ค้าลอตเตอรี่ว่ากด 5,000 แต่เงินไม่ออก
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะจากนั้นก็เลยนำเงินที่เจอมาถ่ายภาพแล้วก็ส่งในทางโซเชียลเพราะว่าคิดว่าจะใช้สื่อให้เป็นประโยชน์เผื่อ
จะตามหาเจ้าของ